โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปกับเจ้าไฟพิษของเจ้า pyromancer นะ ตัวนี้บอกตรงๆว่ายังเล่นไม่คล่องนะ แต่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ เอาเจ้านี่มาอยู่ตรงนั้น เล่นสายไฟไปเลยก็แล้วกันนะ อ่า ตัวนี้ลดราคาจัดมา ลดราคาจัดมาครับ เจ้านี่ก็ลดราคาแต่ผมไม่ต้องการนะ โอเค ประมาณนี้นะ ส่วนเจ้าทัสโปเกอร์เดี๋ยวแปะไว้อันนึงไป เริ่มต้นไม่ค่อยน่าห่วงมากเพราะว่า โอ้โห สองหอกไอเวรเอ้ย กำลังจะบอกว่ากูมีหอก อีกฝั่งหนึ่งก็มีหอกเหมือนกัน โอ้ย ผมแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าช่วงต้นเกมมันง่ายๆ ใครมีอาวุธเยอะกว่าคนนั้นก็ได้เปรียบนะฮะ เอาเจ้าตรงนี้มาหนึ่งอัน น้องหมูมาหนึ่งตัว ตรงนี้มามามา อ่ะ ตรงนี้เป็นมอร์ตอนแดกเจอร์นะฮะ ตังเหลืออยู่ห้าบาท ไปหาช่องกัน อืม ผมอยากทำหอกไฟก่อน เพราะว่ามันได้ใช้แน่นอน Mortal Spear ทำมาก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้า Burning Coal ค่อยว่ากันแล้วกัน Pyromancer ตัวนี้ Damage น้อยยิ่งนัก โอเค ผมน่าจะชนะนะฮะ ผมมีหอก ไอเวนเอ้ย เมื่อกี้เจอ Berserker เอาหอกสองอันมาทิ่มหน้าแตก เรียบร้อย เจ้านี่ Unstable Recombinator De Recombobulator ไอ้นี่จะซื้อของ เอาของทั้งหมดในนี้ไปนะฮะ ทุกๆสี่วิจะได้บัฟ ที่อยู่ในสแต็ก จะขายแล้วก็เอาของที่ราคาเท่ากันมา อืม อ๋อ ตรงนี้จะอยู่ในเงื่อนไขที่ขายเข้าใจละ โอเค แล้วก็เอาของในราคาเท่าๆกันออกมา โอเค เดี๋ยวลองดูนะ อยากรู้เหมือนกันว่ายังไงนะ โอเค อ่ะ เอากล้วยมาด้วย มา อ่ะเขาก็จะขายของพวกนี้หมดป่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณ สิบสอง บาท อ่ะผมอยากรู้เหมือนกันว่า เอฟเฟกต์ของเจ้า Offering กับเจ้า Unstable Recombobulator อันไหนจะทำงานก่อนนะฮะ แล้วก็ เอฟเฟกต์ของเจ้านี่ทุกๆ สามจุดแปด วิก็จะให้ buff มาด้วย อ่ะ ดีเหมือนกันมา ตอนแรกไม่ค่อยอยากกดใช้เหตุผลก็ง่ายๆ เพราะว่ามันจะต้องขายของแล้วเดี๋ยวผมกลัว combo จะพังพวกนี้แต่ว่าน่าลองนะฮะ อยากลองดู High End Power มานิดๆหน่อยๆ วอรัทรัส ได้สไปซ์แปะตาบอด อืม สไปซ์สไปซ์แล้วก็ได้เจ้า Empower มาก็คือ Random Buff ตามตามที่มันพูดเป๊ะๆ โอเค อ่ะ นี่คือของมูลค่าประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทที่เขาบอกเมื่อกี้นะฮะ อ๋อ มันจะหายไปด้วยว่ะ แย่แล้ว มันหายไปด้วยทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย ได้ Mortal Dagger มาอันนึง เอามาเอาอีก ผมจะทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ โอเค อันนี้บัตร วี ไอ พี เอามาตรงนี้ อันนี้อาวุธประเภทมีดจะจิ้มไวขึ้น นี่ stamina น้อยลง อ่ะ นี่นี่ผมมี Mortal Dagger พอดีจัดมา แล้วก็เอาเจ้านี่มานะ อันนี้จะได้แส้แส้ไฟ มีต้องมี spike ด้วยถึงจะรู้ ถึงจะโหด อืม เอาเจ้านี่มานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาพวกอัญมณีมาใส่กับเจ้า Mortal Dagger พวกนี้ อ่ะ trigger trigger งั้นที่เหลือผมก็จะต้องไป ไปหาของที่เพิ่ม heat ขึ้นมา อ่า โอเค ก็ตอนนี้ที่นึกออกก็น่าจะเป็น Friendly Fire นะฮะ เจ้านี่ Ranger item จะได้ ยี่สิบห้า Max เอช พี ทุกๆ หกจุดห้า วิจะฮิว สิบ บวกกับ สี่ กับตัวที่ stack โอเค แล้วก็เจ้าเค้กน้ำแข็งทุกๆ สองจุดสาม วิจะแปะ slow ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งมีโดนแปะอย่างน้อยๆ สิบ slow ก็จะมี damage เพิ่มขึ้น สิบ แล้วก็จะโดน damage อีก สิบ ประมาณนั้นนะ อืม โอเค ได้เจ้า Fanny Pack มาถือว่าดีนะ เพราะว่าผมกะจะเอามา combo กับของพวกนี้อยู่แล้วนะ Dagger Dagger แล้วก็ Mortar ตรงนี้นะ แล้วก็เอาไฟมาอยู่แถวๆนี้อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่ม heat ให้ผมโดยการที่ว่าเอาของมา trigger พวก chili ไอ้นี่ดูดเลือด ดูดเลือด อืม จริงๆมันก็เหมือนจะดีนะ มันก็เหมือนจะดีเลยล่ะ แต่ผมยังไม่เอานะ อันนี้มาเพิ่ม trigger มานง mana ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปผมน่าจะได้ใช้นะ อันนี้ฮิวเลือดขึ้นมา โอเค trigger ไวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวจะดูไอ้นี่มี Fanny Pack ไอ้นี่ สองจุดสี่ วิ เจ้านี่ สองจุดหนึ่งสาม วิ นิดเดียวเองนี่หว่า สองจุดหนึ่งหก มันจะไวขึ้นเพราะมี heat ด้วยนะ ฝั่งนู้ Berserker สายขวานกับ torch แล้วก็มีกล้วยสองอัน อา damage ผมน่าจะไวกว่า แล้วก็เยอะกว่าเยอะเลยนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ damage เยอะกว่า แต่ว่าตีช้ากว่าเล็กน้อย โอเค หลังจาก หกจุดหกเจ็ด วิ item ที่ stack ใช่ป่ะ จะตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่า ได้มีดน้ำแข็งมาเรียบร้อย ไอพิษนี่เอาไปตรงนี้นะ Potion Belt แปะไว้หนึ่งอัน แล้วก็เพิ่ม stamina ใส่มาหนึ่งอีกหนึ่งชิ้น ทั้งหมด ไอ้นี่หลังจาก สาม วิจะแปะ slow นะ แล้วก็ไอ้นี่จะ trigger เรื่อยๆ ทุกครั้งที่ตีมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะ ที่จะได้ mana แล้วก็ทะลุเกราะ แล้วก็จะแปะ Frost ไอ้นี่จะได้ heat เลย ผมต้องการ heat ผมต้องการ heat มากกว่า Ranger ตัวนี้มี damage เล็กน้อยกำลังจะทำ เอ่อ Frozen Bunker หลังจาก สิบสอง วิ จะ จะ repeat effect ตอนเริ่มเกม effect ตอนเริ่มเกมก็ไอ้พวกนี้นะ นี่นี่ตอนเริ่มต้นจะได้เลย พวกนี้พวก Start of Battle Effect พวกนี้นะ ก็คือง่ายๆ หลังจาก สิบสอง วิ แกก็จะมีการ buff มาเพิ่มอีกเล็กน้อยตอนที่ buff มาต้นเกมนั่นเองนะฮะ Damage ของเขายังไม่ค่อยมี ไอ้นี่จะต้องมี heat เพื่อที่จะเพิ่ม slow ใส่ผมเรื่อยๆ เขาไม่มีนะ ได้ไฟมาหนึ่งอันใส่มาตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้สามารถทำเป็น mana potion ได้ อ่ะเจ้านี่ item slow เดี๋ยวผมมา trigger ตรงนี้เพิ่มนะ Customer card อันนี้ของบาทหนึ่งใส่มาเลย แล้วก็ potion ตรงนี้ผมขอติดไว้อันนึง แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็น mana potion ไปเลยก็แล้วกันนะฮะ ได้ใช้เปล่าวะ มันได้ใช้ตอนที่ว่าไอ้เจ้า friendly fire มันมาได้ใช้แน่นอนนะฮะ อุ๊ย สับปะรดอยากได้ เพราะว่ามันทั้ง heal มันทั้งมี spike มันของดีนะฮะ แล้วก็เจ้านี่ อาจจะได้เล่นสายใจน้ำแข็ง เดี๋ยวรอดูการจัดการก็แล้วกัน เพราะว่าผมมี heat แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะต้องเปลี่ยนอาวุธ เพราะว่า Mortal Sphere มันมาได้แค่นี้แหละนะฮะ มันไปมากกว่านี้ยากละ ดูดเลือดอะไรค่อยว่ากัน โอเค Reaper ตัวนี้เล่นค้อน stun แล้วก็มีดพิษ แล้วก็มีเจ้า Knife of Meat to You นะฮะ ก็จะเป็น trigger trigger แปะพิษ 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 อ่ะ stamina แกเหลือเฟือ ฉะนั้นผมน่าจะไม่รอดตามคาดครับผม อ่ะ ได้ฮิวเลือดมาเล็กน้อยนะ ตรงนี้เป็น mana อันนี้จะตีไวขึ้น ถ้าผมเล่น Dragon Nest ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปหาของอื่น ใจน้ำแข็งของผมมันไม่ค่อยมีของใช่ป่ะ อ่ะ ผมเล่น Dragon Nest ก็แล้วกันทุกคนมา ถ้าผมเล่น Dragon Nest ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาไอ้พวก อะไรนะ พวกอาวุธโจมตีอะไรพวกนี้นะฮะ อ่ะ เอามาตรงนี้ แล้วก็ Dragon Nest มาตรงนี้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาพวกมังกรนะฮะ เดี๋ยวจะไปหาไข่มังกรกัน เดี๋ยวจะไปหาไข่มังกรหนึ่งชิ้น ไอ้นี่ผมยอมขายเลยก็แล้วกัน มามามา เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอา damage ทั้งหมดไปเป็นให้เจ้ามังกรนี่แหละนะ รอบนี้ผมอาจจะแพ้ก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้เอาของอะไรมาเลยนะฮะ ดูดเลือดตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆแจมค่อยๆซ่อมไป อันนี้เพิ่มการ trigger ของดี จะได้ mana ด้วยนะ แม่งเอ้ยผมต้องการไข่มังกร เออ มาทักทีไอเวน มันต้องเอา เพราะว่ามันไม่งั้นผมจะไม่มี damage you know เอามาครับ อ่า trigger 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 อ่า ได้แค่นี้นะ อ่ะ เอา เอาเจ้า heat มาให้เยอะที่สุดนะ อ่า โอเค อันนี้ถ้าเกิดอยู่ข้างรังมังกรมันจะหนึ่ง turn ฟักนั่นเองนะฮะ ไป damage ผมมีแค่สองอันนะ ก็คือเจ้า Mortal Dagger นั่นเองนะฮะ ก็แพ้ไปก่อนก็ช่างมันเดี๋ยวค่อยๆ ฟักน้องมังกรออกมาสู้นะฮะ Pyromancer ตัวนี้จะเป็นตัว remove buff แล้วก็คอยสร้าง regeneration แล้วก็คอยสร้าง spike แล้วก็ยืนฟาดสวน สายที่เขาเล่นจะเป็นสาย late game นะฮะ ก็ต้นเกมผมน่าจะสู้ได้ damage ผมเยอะอยู่นะ เจ้านี่จะเป็นตัวผมเรียกมันว่าตัวโปเกมอนนะฮะ Attack จะไวขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับ mana ที่มี สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ของดีจัดไว้จัดมา Mortal Dagger ผมไม่จำเป็นต้องใช้แล้วล่ะนะฮะ พอละมันเยอะเกินไปแล้วล่ะ ทำเป็น Burning Coal หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ของพวกนี้ตรงนี้ตีแล้วดูดเลือดก็แล้วกันนะฮะ ไอ้นี่ตี slow หลังจากสี่วิก็จะแปะ slow เลย โอเค อันนี้ mana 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 อันนี้แปะพิษ อันนี้ตีไวจัดมาตรงนี้ Mortal Dagger ผมคงจะพอแล้วนะฮะ Burning Coal Burning Coal อันนี้ trigger ไวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าเกิดมีการ stack มังกรทุกๆครั้งที่มังกรทำการโจมตีจะมีการ heal ในตัวมันเองนะฮะ เริ่มต้นจะให้ buff Clover Regen mana สี่ แล้วก็ Heat สอง โอเค ผมต้องการ Heat เยอะๆ ไป เจ้าโปเกมอนตัวนี้เป็นเหมือนกับตัวแถมนะฮะ เพราะว่า stamina ก็ไม่กินนะ แล้วก็มันจะตีต่อตีต่อ damage สามถึงสี่ ก็จริง แต่ว่ามันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆจากเจ้า mana ที่ผมจะมี อ่ะ ฝั่งนู้นเล่นสายใจน้ำแข็ง อ่ะ เขาจะต้องแปะ freeze ใส่ผมเยอะๆ เขาถึงจะมี damage เขามี Frostbite โอเค น่ากลัวนะ แล้วถ้าเกิด Frost ผมโดนแปะถึง สามสิบ เขาก็จะมี Vampiric มาด้วย โอเค damage เขาน่าจะเยอะ ยี่สิบ กว่าๆ แล้วก็ตีติด เอ่อ crit แน่นอน สาม hit ถ้ามี Reach เจ้า heat เกิน สิบห้า นะฮะ ไอ้นี่ทุกๆ item ที่ว่าโดน stack จะให้โล่มากกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ถ้าเกิดมี armor แค่อันเดียว จะลด การป้องการโดนโจมตีชัวร์ๆเลย ตีใกล้ตีไกลติดพิษ แปด หน่วย ถ้าคุณมี armor หมวก แล้วก็รองเท้า คือต้องบอกว่าครบชุดใช่ไหม เพราะมันชื่อว่า Full Body Protection คือผมจะต้องมีหมวก รองเท้า แล้วก็โล่ แล้วผมก็จะมีการป้องกัน damage เลย แปด หน่วย อะไรพวกนี้สิเนาะ น่าสนใจนะ ไอ้นี่เริ่มต้นจะให้ heat มันเลย ไอ้นี่สปง spike จะ stun นะ ไอ้นี่ของดีนะใช้ง่ายด้วย อืมฮึ ไอ้นี่ตีดูดเลือด ไอ้นี่ตี heat อ่ะ อันนี้ตีไวนะ ผมขอนึกภาพแป๊บนึง เพราะว่า stamina ผมเหลือเฟือละ อันนี้ได้ heat เลย heat มันก็จะเอาตัวนี้มาใช้ แล้วผมเกมไว ฉะนั้นเอา heat แล้วกันนะ มา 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 เอามาตรงนี้ อันนี้ตีไวขึ้น เอาตีไวมาผสมกัน มันจะได้มีเอฟเฟกต์ในการที่โอกาสที่จะได้ heat สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มานะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ตีไว มันก็ยิ่งดี จัดมาครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะฟักมังกรมาเพิ่มอีกนะฮะ น้องมังกร แต่ผมกำลังนึกภาพว่าจะฟักยังไง ตรงนั้นใช้ไม่ได้ กระดึบกระดึบ เอาเจ้านี่มาแทนตรงนี้ อ่า แล้วก็มังกรมาอยู่ตรงนี้ trigger trigger ไอ้ตรงนี้ก็ให้มัน trigger แล้วก็โดนกินไป อ่า แล้วก็เงินเหลืออยู่แปด เอามังกรมาฟักเพิ่มอีกหนึ่งตัว โอเค อ่ะ ไม่ต้องเสียนี่หว่า good trigger trigger อันนี้ตีล้าง buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีเอามา อันนี้ตีแล้วติด slow ของดีทั้งนั้นเลยนี่หว่า ตีดูดเลือด มันต้องใช้อ่ะ เอามา อ่ะ แล้วก็ไปฟักน้องมังกรกันไปครับผม pyromancer สายใจน้ำแข็งมี Burning Blade นะกำลังจะทำ Spectre Dagger Strong Heroic Potion โอเคมา buff ผมเยอะนะ ผมคิดว่าผมสู้ได้ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมี slow ใส่ผมนะ แล้วก็เขายังไม่มีเจ้า Frostbite ฉะนั้นไม่ค่อยน่ากลัวเว้ย คือสายใจน้ำแข็งถ้าเกิดไม่มี Frostbite เพื่อนๆก็บอกมองได้เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งพลัง Damage เหลือประมาณครึ่งเดียวนะ เหตุผลก็เพราะว่า Frostbite Damage มันจะอิงตามไอ้นั่น มันจะอิงตามเจ้า โอ้ ไม่โดน ปึ๊บ ปึ๊บ ผมอยากให้มังกรมัน มันตีสองอันนะฮะ ไม่พอว่ะ อืม ผมเป็นสายเกมไวนะฮะ ฉะนั้น ผมจะต้อง Dragon Nest Dragon Nest เจ้านี่จะเป็น Amity Dragon ไอ้นี่จะแปะ debuff ใส่ศัตรูนะ เงินเหลืออยู่สี่อ่ะ ไม่ทันแล้วว่ะ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนไป ไอ้นี่ตีไวขึ้น เอามาตรงนี้นะ ไอ้นี่ตี remove buff ขายไป ก็ มังกรยิง แล้วก็น้องโปเกมอนยิง แล้วก็ Dagger ลาวา ค่อยๆจิ้ม อ่ะ ตามนั้น heat ของผมจะโดนเอาเจ้า Dagger เอามาเพิ่มเป็น damage แล้วก็จิ้มไปนะฮะ จิ้มไวกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ พอเขา stun ทีนึงผมแทบแตกเลยว่ะทุกคน แล้วเขามี golem ด้วย ผมน่าจะไม่รอดนะฮะ เพราะว่าเขามี stun แบบ full option เลยนะ ตรงนี้ stun ตรงนี้ stun ค้อนก็ stun ไม่รอดครับผม เจ้านี่จะเป็นน้องมังกรที่ให้ เอ่อ มานานะฮะ มันจะมาผนวกกับตัวนี้ด้วย ฉะนั้นเอามา อันนี้ไวขึ้น เอาไวมา อยากได้ความไวนะฮะ แล้วนี่หมายความว่ายังไงมังกรผมจะหายไปด้วยเปล่าวะเนี่ย ตังเหลืออยู่แปด รอน้องมังกรตัวนี้ฟักนะฮะ ไอ้นี่แปะ debuff ไอ้นี่ผมน่าจะได้ buff ถ้าผมจำไม่ผิด มานา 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 ตีดูดเลือด ดูดเลือด ตีติด frost ตีไวขึ้น ตีไวขึ้นก็ได้แค่ damage โอเค Berserker สายขวานสองมือ แล้วก็มี Chain Whip หนึ่งอันจะมาเอาล้าง buff ของผมออก อ่ะ มาดูกันว่าเขาจะรอดไหม เพราะว่าเขาเล่น quick game นะฮะ ผมก็ quick game เช่นกันเว้ย ไหวไหมไอ้มิง stamina เขายังเหลือเฟือนะฮะ ผมก็น่าจะงานหยาบเล็กน้อย ไม่รอดเว้ย ไม่รอดครับผม เจ้า Sapphire Dragon เริ่มต้นจะให้ mana แล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีจะใช้หนึ่ง mana เพื่อที่จะสร้างโล่แล้วก็จะได้ buff นะ ประมาณนั้น ผมจะเอาตัวนี้มาแทนแล้วก็จะขายน้องมังกรหนึ่งตัวนะฮะ เพราะว่า damage ของผมค่อนข้างจะเหลือเฟือละ อันนี้จะเป็นพิษ อันนี้ตีไวขึ้น เอาตีไว อันนี้ตีติด slow นะฮะ กำลังนึกภาพ ปึ๊บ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  อันนี้จะเป็นตีดูดเลือดนะ อันนี้จะเป็นการดูดเลือดเอามาตรงนี้ แฮช โอเค ไป จะขายมังกรเอา damage ออกไปแล้วก็จะเพิ่ม debuff กับเพิ่ม buff เพิ่มขึ้นมานะ เจ้านุ่ม Berserker สายหอกพิษเล่นสายเกมไว อ่ะ มาดูกัน buff ผมเยอะนะ แล้วก็สปง spike เขาจะทำอะไรผมไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า กูตีไกลครับผม มันจะมีตีใกล้แค่เจ้า Mortal Dagger แต่ว่า Mortal Dagger นานๆทีมันจิ้มอยู่แล้วนะ โอเค ไหวอยู่ มังกรผมไปแล้วสิบบาทเรียบร้อย ไอ้นี่ เริ่มต้นก็จะ trigger ไวขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวิ แล้วก็จะมีการ refund มาด้วย ไอ้นี่ของดีจัดมา ไอ้นี่แปะ debuff นะฮะ เจ้าตัวแปะ debuff มาตรงนี้ แล้วก็ดูดเลือดมาตรงนี้ กำลังจะนึกเอา Burning Coal ใส่ตรงไหนนะ แล้วก็เอาน้องมังกรมาหนึ่งตัวเอามาฟัก เอาเพิ่ม buff น่าจะคุ้มสุดนะ นี่ดูดเลือด จิ้มไม่โดน แล้วก็ Burning Coal มาตรงนี้ โดนป่ะ ไม่โดนว่ะ เจ้านี่ไฟ ไอ้นี่ตีไวขึ้น ต้องการช่องอ่ะ น้องกระตุยไม่เอาเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมยื้ออยู่แล้วนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ ฟักมังกร แล้วก็ขายน้องมังกรหนึ่งตัว เจ้านี่เป็น damage เจ้านี่ติด เอ่อ debuff น้องโปเกมอนผมจะไม่ขายนะ เสียดาย ไป โอ้โห Ripper สาย Remove Buff งานหยาบแล้วล่ะ เล่นสายยื้อ เจ็ด วิแรกด้วย ผมเล่นเป็นเกมควิกก็ผมแพ้ทางมากๆนะฮะ โอเค บัฟกูหายเกลี้ยงเลยไอ้น้อง แต่ว่าบอกตรงๆเลยว่า Dagger ของผมมันจะค่อยๆจิ้มทำ damage โอ้โห ตาบอด ยี่สิบสี่ ความแม่นยำเท่ากับศูนย์ โอ้ย กูจะบ้า คือดูทรงแล้วผมน่าจะไม่รอดนะฮะ เพราะว่า ตีไม่โดนเลย accuracy เท่ากับศูนย์ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> โอ้ย Dragon Nest เรียบร้อย ไม่รอด แตก <laughs> โอ้ย อยากจะร้อง บิวของมายากเหลือเกินเจ้า Offering Bowl ตรงนี้ใช้ยากจริงๆนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไอเทมที่ผมโคตรจะไม่ถนัดเลยก็ถือว่าฝึกใช้ก็แล้วกันนะฮะ มากับเจ้า Dragon Nest มังกรผมขายรัวๆขนาดมีโปเกมอนมาช่วยยังไม่รอด โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม เดี๋ยวจะค่อยๆฝึกเจ้า Offering Bowl มาเรื่อยๆนะฮะ รู้สึกว่ามันเก่งแหละ แต่ว่าผมอาจจะยังเล่นไม่เก่งพอนะฮะ แล้วก็ดวงซวยเจอแต่คนที่ว่าผมแพ้ทางด้วยนะฮะ เล่นแต่เกมยื้อเละครับผม ผมเล่นเกมไวนะ อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้